กินไขมันดีมากไปมีผลอะไรไหมคะ โอเคไขมันดีถ้าเราหมายถึงว่ากินกลุ่มไขมันอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับก็จริงๆทุกๆอย่างกินมากไปก็คงไม่ดีเราอาจจะต้องกินให้สมดุลแล้วก็ balance นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรา น้ำหนักเกินหรือว่าเรามีผลเลือดที่ผิดปกติแต่ในแง่โดยปกติแล้วถ้าเรากินไปตามปกตินะครับก็คือกินไม่ได้แบบจะต้องแบบกินที่มันตั้งใจกินมากเช่นกินน้ำมันสมมติว่าเรารู้สึกว่ากินน้ำมันมะพร้าวแล้วดีหรือกินน้ำมันมะกอกแล้วดีแล้วเราไปตั้งใจกินวันละหลายๆช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับเราก็ควรจะกินเช่นสมมติว่าจะกินกับสลัดเราก็อาจจะใส่2ช้อนโต๊ะต่อสลัด1จานอันนี้น้ำมันมะกอกก็เป็นไขมันดีนะครับหรือกินถั่วถ้าเกิดสมมุติว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าเรากินพอดีก็คือแนะนำวันละ1กำมือนะครับ อาจจะกินหลากหลายชนิดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนหรือว่ามีไขมันที่ผิดปกติอย่างนี้ก็ไม่ได้มากไปเราสามารถกินทุกวันได้หรือยังกินอะโวคาโดวันละ1ผลหรือ2ผลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถือว่ามากไปนะครับหรือว่ากินปลาตามคำแนะนำแล้วก็กินไปตามปกตินะครับก็สรุปแล้วก็คือกินได้ครับไม่ต้องกังวลกินไขมันดีไม่ได้เพิ่มไขมันในร่างกายนะครับสามารถกินได้ครับ